เอาล่ะ พวกเรามาถึงกันแล้ว อย่าทำให้ชื่อเสียงของเมืองเราต้องเสื่อมเสียล่ะ พอฉันได้กลับมาเห็นทิวทัศน์แบบนี้แล้ว เหมือนกับฉันกำลังฝันอยู่เลย เมืองรุ่งอรุณ แท้จริงแล้วเป็นเมืองที่ฉันเคยปกครองมาก่อน เมืองระดับ S เพียงหนึ่งเดียว ดูเหมือนว่าหลังจากที่ฉันตายไป เมืองก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองรุ่งอรุณ เป็นเพราะการต่อสู้ในครั้งนั้น เลยเรียกว่ารุ่งอรุณสินะ ยังไงก็ตาม ด้านนอกก็ถือว่าดูดีกว่าที่คิด ฉันคิดว่าคงอีกนานกว่าฉันจะกลับมาเมืองนี้ เดี๋ยวก่อนนะ หมายความว่าเราอาจจะได้เจอกับ6คนนั้น ลูกทีมทั้ง6ที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน สมญานาม ผู้กล้าทั้ง6หลังจากจบสงครามมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ ถ้าฉันเล่าสถานการณ์ในปัจจุบันในตอนนี้ พวกเขาจะยังเชื่อฉันอยู่หรือเปล่านะ เป็นไง เข้าเมืองรุ่งอรุณเป็นครั้งแรก คงจะตื่นเต้นละสิท่า ไม่ต้องตกใจไป เธอยังไม่ได้เข้าเมืองเลยด้วยซ้ำ เมืองรุ่งอรุณเป็นเมืองระดับ S เพียงหนึ่งเดียวของมนุษยชาติ และยังเป็นศูนย์กลางที่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งอีกด้วย ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเหมือนกับนายหรอกนะ นี่อาจจะเป็นครั้งเดียวของชีวิตของนายแล้วก็ได้ ที่ได้มาเมืองนี้ แบริสเป็นถึงขุนศึกแกน5คีบ เธออาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างก็ได้ ผมอยากจะถามว่าตอนนี้ผู้กล้าทั้ง6เป็นยังไงบ้างเหรอครับ หลังจากจบสงครามแห่งรุ่งอรุณงั้นเหรอ นายถามอะไรแปลกๆนะ นายหมายถึง6ผู้กล้ายุคใหม่ หรือ6ผู้กล้ายุคเก่ากันล่ะ เอ๊ะ6ผู้กล้ายุคใหม่ยุคเก่า หมายถึงอะไรอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่า6ผู้กล้ามีเพียงแค่6คนหรอกเหรอครับ นั่นคือสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา อย่างเช่นคนที่ชื่ออาง ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุด คนที่มีชื่อเดียวกับผมที่เคยถูกเรียกว่าราชา นี่นายโง่หรือเปล่า ทุกคนก็รู้ว่า6ผู้กล้ายุคใหม่ไม่ชอบให้ใครพูดถึง6ผู้กล้ายุคเก่า อย่าพูดเรื่องนั้นในเมืองนี้เด็ดขาด ราชวงศ์ได้มีการเปลี่ยนแปลง ราชาไม่ใช่ราชาอีกต่อไปแล้ว ขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ คือราชาองค์ใหม่ ส่วนราชาที่มีชื่อเดียวกับนาย คือราชาองค์เก่า ฉันขอเตือนนาย อย่าพูดอะไรที่ไร้สาระแบบนั้นในเมืองนี้เด็ดขาด ราชาองค์ใหม่6ผู้กล้ายุคเก่า แล้วตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับ6ผู้กล้ายุคเก่า นี่นายพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง ผู้บัญชาการแบริส ก็ได้ แม้ว่าจะไม่เข้าใจว่าทำไมนายอยากรู้เรื่องของอาง อาจจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัวหรืออะไรก็ช่าง แต่ขอเตือนว่าอย่างน้อย ในระหว่างอยู่ในเมืองรุ่งอรุณ อย่าได้พูดถึงราชาองค์เก่า กับหกผู้กล้ายุคเก่าเป็นอันขาด บางทีเมืองระดับซีของนายอาจจะบูชาเขาอยู่ แต่มันไม่ใช่ทุกที่หรอกนะที่จะบูชาเขา โดยเฉพาะการเสียสละของราชาองค์เก่าในตอนนั้น ในเมืองรุ่งอรุณ ไม่มีใครรับรู้มันด้วยซ้ำรีบเข้าเมืองเร็วเข้า อย่าลืมสิ่งที่ฉันพูดไปล่ะ ไม่มีใครจดจำ ไม่มีใครจดจำการเสียสละของฉันได้เลยเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ฉันตายกันแน่ ฉันได้นำเหล่าหกผู้กล้าและขุนศึกทุกคน เข้าต่อสู้กับมารอสูรอย่างสุดกำลัง ฉันได้เข้าไปในศิลากษัตริย์โบราณเพียงลำพัง เพื่อค้นหาความลับของพวกอสูร ปี 3069 ได้มีศิลากษัตริย์โบราณขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟากฟ้า อสูรที่มีแกนทั้ง6สี แดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง และดำ ได้หลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง นี่คือที่มาของพวกอสูร ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในเสานั้น ณ ตอนนี้มีแค่อ่างเพียงคนเดียว ที่รับรู้ว่ามีอสูร8 คีบอยู่ภายในนั้น ทุกอย่างที่ฉันทำมา มันไม่มีความหมายเลยหรือไง ฉันไม่ได้ตายในฐานะวีรบุรุษเลยอย่างนั้นเหรอ นั่นก็คือใจกลางเมืองสินะ พัฒนาไปไกลมากเลยนะเนี่ย เมืองรุ่งอรุณ จะเรียกว่าเมืองก็ฟังดูน้อยไปด้วยซ้ำ มีการแบ่งตึกอาคารและเขตต่างๆ แถมสไตล์การออกแบบก็ยังมีสไตล์ที่แตกต่างกัน มีทั้งพื้นที่ป่า ภูเขา ทะเล ทะเลสาบ เรียกได้ว่าเป็นโลกขนาดย่อมเลยก็ว่าได้ เมืองขนาดใหญ่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูงที่ตั้งตระหง่าน แบ่งออกเป็น7ภูมิภาค 6พื้นที่ที่แยกออกไปจะเป็นความรับผิดชอบของ6ผู้กล้ายุคใหม่ ส่วนตรงกลางจะคอยดูแลโดยราชาองค์ใหม่ แม้ว่าอาคารหลายแห่งจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่การกระจายสินค้าต่างๆก็ยังเหมือนเดิม แม้แต่อากาศรอบๆ ก็เป็นอากาศที่ฉันคุ้นเคย ฉันจำได้ว่าที่ตรงนั้น คือรูปปั้นของฉัน รูปปั้นของราชาองค์เก่า ฉันรู้ว่ามันอยู่มาหลายทศวรรษแล้ว เมื่อตอนที่ราชาองค์เก่ายังมีชีวิตอยู่ ผู้คนต่างเต็มใจที่จะสร้างรูปปั้นของเขาขึ้นมา เมื่อก่อนเขาถือว่าได้รับความนิยมมากเลยล่ะ เฮ้ยเราอย่าไปพูดถึงมันเลย เอาเป็นว่าฉันได้ยินมาว่าเขาจะรื้อออกในเร็วๆนี้ แล้วเอารูปปั้นของราชาองค์ใหม่มาวางแทน เฮ้ยจริงๆเลย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ คนที่เคารพอยู่ใต้รูปปั้นตรงนั้นน่ะ นั่นเป็นหนึ่งในหกผู้กล้ายุคเก่า หนึ่งในหกผู้กล้ายุคเก่า เวลลีน่า อดีตขุนศึกแกนสีเขียว7 คีบที่แข็งแกร่งที่สุด ลีน่า ใครเรียกฉันกัน
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วจำไม่ได้หรือไง ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในหกผู้กล้ายุคเก่าก็เถอะ
ชิ ขุนศึกลาดตระเวนงั้นเหรอ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นสายฟื้นฟู แต่ลีน่าเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมที่สุดเลยนะ มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วสิ ฉันขอโทษ เอ๊ะ
มันไม่สำคัญหรอกว่าอดีตเธอจะเป็นใคร ถึงเธอจะเป็นหนึ่งในหกผู้กล้ายุคเก่า แต่เธอก็ได้เสียคุณสมบัติไปแล้ว ไม่สามารถถูกเรียกว่าขุนศึกได้อีกต่อไป ถ้าราชาคนใหม่ไม่อนุญาตให้เธออยู่ในเมืองนี้อีกต่อไปแล้วก็เตรียมตัวไสหัวออกไปจากเมืองนี้ได้เลย เป็นเพ่อราชาองค์เก่าของเธอนั่นแหละ ที่ทำตัวอวดดี ถ้าไม่อย่างนั้นมนุษยชาติก็คงไม่ต้องมาอยู่แบบอดสูแบบนี้หรอก หรือรูปปั้นยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เปลืองพื้นที่เว้ย หน่อย กล้าดียังไงถึงมาตบหน้าฉัน เอ้ย
แกกล้าเหรอ ขอโทษที่มาช้านะ ตอนแรกผมคิดว่ามันอัพ6 โมงเช้า ที่ไหนได้ไปอัพ10 โมงกว่า โอ้โห ผมแทบทำไม่ทัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย แค่นี้แหละ